ไหนได้ข้าวโพดเหรอข้าวโพดย่างเหรอ
อือฮึ
ไหนมามีดูสิอุ้ยหวานไหม หวานมากปะร้อนเหรอ แบ่งคนละครึ่งกับควีนเหรอ หวานไหมควีน
หวาน
โอ้โห ร้อนมากเลยลูก ข้าวโพดย่างอร่อยอร่อย หวานเจี๊ยบอื้อหือฟินเลยเหรอ ไหนทำหน้าฟินสิทำหน้าฟินสิ ไม่กินเสียงดังลูก นี่ไม่ทำแบบนั้น ไหนกินเสียงดังสิทำไงนู่น
What's that sound?
เขาประกาศขายอะไรไม่รู้ขายรถคูโบต้า
ลำไย
เจลินได้อะไรกินอ่ะ ข้าวโพดย่างเหรอ
My who talking microphone?
ไม่รู้อ่ะ ใครไม่รู้อ่ะ เขาโฆษณามอเตอร์ไซค์หรือเปล่า อะไรอ่ะ คูบูต้าหรืออะไรเมื่อกี้
คูณเก้า
คูบูต้ามีมอเตอร์ไซค์ไหม <laughs> อร่อยไหมเจลิน มามีกินหน่อยได้ไหม
Nine.
กินหน่อยอุ้ยมันหวานเจี๊ยบ ดูข้าวโพด อือหือ น่ากินมาก
Now you can eat right here. Now you can
มามีไปเอาอีกฝักหนึ่งดีกว่า
Now you can
โอ้ยให้มามีเม็ดเดียว
เสียงเหมือนน้องหญิงอะ
I eat.
โอเค อือหือ
เมื่อกี้เสียงเหมือนน้องหญิง
หวานเจี๊ยบเลย ไม่เอาไม่ทำเสียงดังลูก อุ๊ย นั่นไง ติดฟัน มามีบอกแล้วว่าใครกินเสียงดังจะติดฟัน
มาหมด
เออ มดเหรอ
แม่มด
นี่มด โอ้ยมดขึ้นไปตรงนั้นแล้ว
อืม
เจลินมากินข้าวที่ไหนเอ่ยหืมเจลินหนูมากินข้าวที่ไหน ที่นี่ รู้แล้วที่เนี่ยที่ไหน
วัด
ที่วัดจ้า อ่ะ ติดฟันอีกแล้วข้าวโพดติดฟันอีกแล้ว กินเบาๆมามีบอกให้กินเบาๆดูทำไมกวนโอยจังเลย
หมดแล้ว
อือหือ
เหงื่อเต็มเลย
กินดีๆ อย่ากินเสียงดังหมามีพูดแล้วหนูก็ไม่ทำตามเลยเนี่ยหืม
เขาบอกว่าอย่ากินเสียงดัง เธอก็ยื่นให้เขา
มันกวน
ไปบอกมันมันก็จะ
เจลินจะกลับบ้านหรือจะไปวัด
ไปวัด
ไปวัดอยู่ที่วัดใช่ไหม
ใช่ three
อยู่ที่วัดเลยเหรอ
อยู่ที่วัดสามคน
มามีไปบ้านดีกว่า เจลินอยู่ที่วัด
เออ
ใช่ไหม
เดี๋ยวแม่จะมาปล่อย
เอามาปล่อยวัดดีกว่า หลวงพ่อเลี้ยงเอาด้วยนะ
ฟัง
จะกลับบ้านหรือจะอยู่วัด
หืม
กลับ
Temple
Temple
จะกลับบ้านหรือจะให้ปล่อยไว้ที่วัด
Temple
You want to stay in temple?
Uh,
Okay, fine then. I back home, okay?
no.
เออ
เอ้า
ก็บอกว่าจะอยู่วัดไง
Ah.
จะอยู่วัดเหรอ ไปไปอยู่นู่นไปอยู่กับหลวงพ่อไป
เออไปอยู่กับหลวง
ไปอยู่ไหม
ไปอยู่กับหลวงพ่อไหม เขาจะจ่าย
เสร็จแล้ว
ยังไม่ หมด
You stay here, right?
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแต่ยังไม่หมด
อืม
They eat all the corn. Ah.
กินน้ำด้วยกินน้ำด้วยกินข้าวโพดเสร็จแล้วอะดูสิ
What?
หนูกัดน่ะ สภาพหนูกัดข้าวโพดดูเฮ้ยกินอีกไหมเนี่ย
Ah. มา
มามีให้หมาแล้วนะ
Mm-hmm.
อือหือจุ๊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 มากินเอาข้าวโพดเจลินแล้ว เจลิ น
My dog don't come.
เจลินเบื่อละ
ฮะได้
อยู่วัดใช่ไหมสรุป
Tinker wing temple going up pie cookie.
ของใคร?